วันนี้ที่จะมาพูดกับพี่น้องคือว่า เชื่อเถอะครับ ลุงตู่เป็นคนโคราช เป็นลูกอีสาน มีความจริงใจ ไม่เคยคิดเพื่อประโยชน์ตัวเอง ดูแลพี่น้องประชาชนทุกภาคอย่างทั่วถึง ลูกอีสานที่ชื่อ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนโคราชเกิดโคราช รักคนอีสานและก็ดูแลพัฒนาคนทั้งประเทศไทยอย่างทั่วถึง คนใต้ก็รักลุงตู่ไปที่ไหนพี่น้องรักหมดครับพี่น้อง พวกเราชาวหนองคายรักลุงตู่ไหม รักตบมือดังๆพี่น้องครับ ไม่มีใครเกลียดลุงตู่ครับ ถึงท่านจะเป็นทหาร แต่เป็นทหารที่เสียสละเป็นทหารที่ทุ่มเททำงานไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย เป็นเพื่อนกันก็จริง แต่ไม่เคยจ้างวานไม่เคยใช้ ให้จตุพรตุ๊ตู่ออกมาพูด นั่นคือจตุพร พรหมพันธ์เขาต้องทนไม่ไหวแล้ว เขาต้องทนไม่ไหวแล้ว เขาจึงออกมาพูด ขณะที่เขาพูดออกไป ก็ไว้ด่าจตุพรอีกว่าไม่เป็นไรหรอกหมามันจะเห่าเพิ่มสักตัวสองตัวก็ไม่เป็นไร ก็ไปเปรียบเทียบลักษณะเหมือนเป็นหมา จตุพรบอกว่าและไอ้ที่ผ่านมาถ้าคุยกับผมตลอดมาเนี่ยถ้าท่านว่าผมเป็นหมาท่านก็เป็นหมาด้วย แสดงว่า ท่านเป็นหัวหน้าคอกท่านก็เป็นหมาด้วยแต่สิ่งเดียวจตุพรพูดเจ็บจี๊ดที่สุดคำว่าอะไรไหมครับคนอย่างท่านเนี่ย เป็นหมายังไม่ได้เลย